ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็มาหาทาง สาวแม่ฮ้างก็คือเอื้อยหลายเนาะแล้วก็น้อง ที่ลูกสาวเพิ่นก็ฮ้างคือกันหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้างทั้งแม่ทั้งลูกหั้นแหละเนาะโดย พาอ้ายทาง อ้ายหนุ่มไทยเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็อยากมาเบิ่งเรือนเบิ่งซานแล้วก็ทางเอื้อยหลายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยากมาเบิ่ง เพิ่นอยู่เพิ่นกินแบบไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เห็นแต่ในคลิปเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิมาเบิ่งตัวจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยสบายดีทั้งอ้ายเพิ่น
ครับสวัสดี
อ
สนวนคือืกัน
ม โดย
ไปหลายหม้องหลายบ่อนเฮาก็ได้เนาะ
อ่าเด้อ โดย
อืม
ได้ขับรถขับลางบ่ได้เมื่อยบ่
ก็สู้ได้อยู่ครับบ่เมื่อยปานใด
ถ้าเมื่อยแหละบอกว่าสีเด้ออ้ายเด้อ
ได้
โอเคขับรถได้แม่นบ่
บ่สิเปลี่ยนบ่
บ่ได้
เป็นตะกี้
บ่
จักเป็น
โอ้คือสี
เป็นหยัง
บ่เป็นติบ่
มืดๆมัวๆแท้เนา
ฮะ
บ่
ะ
โดย
จะได้ว่าโอ้ยเราคือดำแท้ว่าเลยเนาะ ปกติแล้วเพิ่นก็บ่ได้ดำเด้อเพราะว่ากล้องข่อยนี่มันมืด
<laughs> บ่
โอ
โอ
มืดคือกัน้
แม่
้
อ้าว
นบ่มืดคือกันบ่
โดยโดย
อ๋อ
ฟังเสียงเอาไปก่อนเด้อเนาะ
เนาะมาจัง
<laughs>
บ่มืดปานใดดอก
ได๋ก็ ที่ว่ามามื้อนี้เนาะ ก็ทางเราก็สิพาเพิ่นมาหรือว่าที่ว่าเพิ่นเคยให้ทางเราเป็นสะพานบุญให้เพิ่น หรือว่าเคสนี้เป็นเคสแรกเลยเนาะ
แม่นเคสแรกที่ผมเห็นแล้วก็เลยนั่นน่ะติดต่อหาสาวบุญมานั่นล่ะเพราะว่าเคยเห็นว่าเป็นสะพานบุญน่ะนะ
แม่นบ่ อ๋อ
ก็เลยให้ติดต่อให้มาให้เป็นเคสแรกเลย
เว้าง่ายก็เป็นเคสแรกที่เจ้ารู้จักกัน
โอ
แม่นเคสนี้คือที่ว่าทางเพิ่นทักมาหาข้อยเป็นที่ว่ารู้จักกับเพิ่น
้ อื ม โดย
ครั้งแรกเลยก็ว่าแม่นเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็บ่เคยคุยกันแล้วก็บ่รู้จักกับเพิ่น
แม่นครับแม่น แม่นเห็น
แม่น
ผมน่ะเห็นสาวบุญมาแต่ในคลิปก็เคยเห็นอยู่เพิ่นว่าได้ติดตามอยู่
อ๋อ
แต่ก็นั่นล่ะเห็นเป็นสะพานบุญก็เลยว่าไปให้ได้บ่นะก็เลยรู้จัก
โดย
เนาะ
กันก็ร่วมกันก็จาก
โดย
คลิปเพิ่นก็เป็นเคสนี้แหละครับเคสแรกเลย
นี่เคสแรกก็เลยรู้จักกับเพิ่น
ตื่นเต้นอยู่บ่สิเห็นหน้าเพิ่นอ้าย
ก็ตื่นเต้นแหละครับเพราะว่าก็บ่รู้ว่าอยู่ที่
<laughs>
นี่เขาอยู่ข้างนอกจักหน่อยเนาะก็บ่รู้ว่าข้างในแบบบ้านเพิ่นมันจะเป็นจั่งใดบ่รู้
โอ้ โอ
เคยเห็นแต่ในคลิป
้
แม่นอีกอย่าง
ที่ว่าทางอ้ายเพิ่นให้เราเป็นสะพานบุญให้นี่ก็ เพราะว่าความเมตตาสงสารหรือว่าแม่นหยังเนาะ เราก็อยากรู้คือกัน
โอ้ยสงสารอีหลีแหละครับเป็นหยังคือสงสาร
นี่แหละ
<laughs>
บ่
นี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่าอันที่ผมเห็นนั่นนะคือ เห็นนั่นน้องเพิ่นน่ะไปหาอิหยังก็ขุด เอาอัน
จิด้อบ่
แม่นเป็น
หน่อไม้
หน่อไม้
บ่แม่นหน่อไม้ครับเป็นอันอิหยังเพิ่นเป็นสารเฮ็ดยาน่ะนะ มันอันน้อยๆรากไม้รากไม้
รากไม้ โอ้สารดินบ่ สารดิน
รากไม้ แม่นรากไม้เพื่อไปเฮ็ดยาน่ะนะ
อ๋อ
โอ
บาดนี้เพิ่นบอกว่าเกี่ยวกับคือให้เอามาได้หลาย
้
เพื่อให้น้ำหนักมันนะผมก็เลยคิดว่าโอ้จนกว่าเพิ่นจะได้เป็นน้ำหนักเป็นโล2 โลเพื่อจะได้
แม่น
โอ้กกสาร
ขายนี่
พวกสร้างดิน
ดิน
แม่นแม่นกกสารดิน
เออนั่น ตัวนั้นล่ะผมได้เห็นน่ะโอ้ผมก็เลยนึกตนว่าโอ้จนกว่าเพิ่นจะหาได้น่ะนะ
อ้
ก็เลยคิด
โดย
อ ๆ ๆ ๆ
ว่าถ้าผมพอช่วยเพิ่นได้พอเพิ่นหายใจขึ้นแบบ
อื
อันนั้น
มโอ
สำบายแหน่
จักหน่อยก็สำบายพอได้
้
เออ
หายใจก็น่าก็เลยผมก็เลยมีความคิดว่าเออถ้าเพิ่นได้จักหน่อยพอได้ไปช่วยเพิ่นชีวิตเพิ่นดีขึ้นจักหน่อยก็คงจะดีนะผมก็เลยคิดมา
อ้อ ๆๆ
แม่นแม่น
จั่งซี้
โดย
สาเหตุมันน่ะ
ที่เห็นเพิ่นขุดรากไม้นี่เห็นในคลิปไผอ้าย
ผมก็จำบ่ได้เต็มที่ครับผม
บ่
โอ้เพราะว่ามันหลายช่อง
แต่เห็นน่ะนะเห็น หลาย
โดย ๆแต่เพิ่นเห็นในคลิปคนอื่น
อาๆ
แต่บ่ได้แม่นคลิป้
โอ
ข้อยสาวนวลเดะ
โดย ๆ ๆ
เป็นจั่งใดซะคือว่าเห็นในคลิปคนอื่นแล้วเพิ่นจั่งมาติดต่อทางนี้หั้นนะ
แม่น แบบ
ก็อยากรู้
แบบก็เห็นเจ้าน่ะเป็นสะพานบุญ
อ๋อ
สะพานบุญก็เลยว่าอยากจะ ก็เลยอยากรู้จัก
แบบเชื่อใจกันหั้นนะเนาะ
แม่นอยากรู้จักว่า
โดย
เป็นไปให้ได้บ่น่ะนะก็โดยที่บ่รู้จักกันเลย
บ่ได้รู้จักกันเลยเดะ ก็แม่นความเพิ่นเพิ่นทักมาก็สบายดี
อืม
อยากให้เป็นสะพานบุญให้ผู้นั้นผู้นั้นได้บ่ เราก็เอ้า มันแม่นบ่ เราว่าคือสิมาง่ายแท้นะ
<laughs>
ก็บ่คิดนะ
เออ
คิดว่ามันก็สิคิดในใจว่าไอ้ มันแม่นคนอีหลีบ่หรือว่าเป็นสแกมเมอร์หรือว่าอิหยังบ่ เพราะว่าเราก็เคย้ถูกคนมาเว้าแบบนี้หลายหั้น่นะ
โอ แม นแม่นแม่น
แล้วก็หลังจากทักเรามาแล้วก็เงียบไปแบบซี้นะ
อ๋อ
ก็เลยบ่คิดว่าสิเป็นจริงหรือว่าเพิ่นสิให้เราเป็นสะพานบุญให้อีหลีหั้นนะ
อืม
เพิ่นก็เลยว่ามีเลขบัญชีบ่เนาะ
โดย ๆแม่น
เราก็ลองส่งไปเบิ่ง เพิ่นก็ปิ๊งมา เอ้า อันนี้ก็คนอีหลีก็เลยว่า
<laughs>
เออ อะก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ไว้วางใจเรา
ก็คือว่าหั้นแหละเนาะ โดย
ครับ
เพราะว่าช่วยเรา สิ่งที่เราช่วยแล้วก็สบายใจแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อย
แม่นๆๆ
แม่นแม่นสบายใจสบายใจเป็นจั่งซั้นอีหลีล่ะคือสาวบุญมาเพิ่นเว้ามาเป็นจั่งซั้นอีหลี
เรื่อยเนาะ อา อืม โดยโดย
แม่นๆ
ก็นั่นล่ะเพิ่น ส่งบัญชีมาผมก็คือมั่นใจว่าจะช่วยผมก็คือเฮ็ดทันทีผมเป็นคนจั่งซั้นอยู่แล้ว
แม่นข้อยก็คิดบ่ ถึงได้ว่าเพิ่นสิเป็นคนอั่น ที่ไวปานนั้น เพราะว่าเราก็เคยมีคนว่าส่งเลขบัญชีมาแหน่ เราก็ส่งไปหลายคนอยู่ก็
อืม
ลงคนก็มิดเลย
แบบมิดจี่หรี่เลยนะ
ก็
เราก็เลยแม่น
แม่น บางคนก็เงียบไปเลยจั่งซี้นะอ้าย
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
เออ
เราก็บ่ได้ว่าหยังเนาะเพราะว่าเงินคำมัน
อา ก็บ่ว่าเพิ่นดอกอา
หายาก
ครับครับ
เพื่อเพิ่นสิหาได้แต่ละบาทแต่ละกีบ สิมาให้คนคนหนึ่ง มันก็สิจกเงินออกแต่ถุงเนาะ มันก็ยาก เงินมันบ่ได้หาง่ายสำหรับคน่เราหั้นนะ
แม น
เราก็เลยเพิ่น
บางทีว่าสิตั้งใจช่วย อาจสิมีอุปสรรคแบบใช้จ่ายทางอื่นก่อนจั่งซี้ก็มีเนาะ
โดย
ก็บ่แน่บ่นอน
ครับ
โดย
จั่งซั้นก็เรามาฮอดแล้วสิพาเพิ่นเข้าไปหาทางครอบครัวของเพิ่นซะก่อน เพราะว่า
โดยโดย
เว้าโดนหลายจักหน่อย ต้องขอโทษขออภัยทาง FC โอ้สาวบุญอีกแล้ว
โดย
ไปอีกแล้วว่าซั้นเนาะ
<laughs>
ไป
อะ
เก่งแท้
บ่
โดย
ติ
เป็นการเสียเวลาเนาะ
โดย หรือว่า
ไปติดตามเข้าไปนำกันพี่น้องเอ้ย
ที่ไปทางไหน
ฮะ
ไปทางนี้อ้าย
ไป
ทางนี้บ่
ทางนี้ โดย
อา
เอ้ไปบ่าวสีเอ้ย โอ้ยบ่าวสีนี่ก็แก้แข้งแก้ขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
คาเฟ่พี่น้อง
<laughs> เลยอะทางเฮาก็สิเอาเครื่องเอาของไปซอยทางอ้ายเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
เอาภาษีเจ้าสิเอาตัวใด
ตู้ผู้ง่ายๆมาสิหิวซอยจัก
เจ้าตัวนั้นบ่
ตัวใดเอาตัวใด
ไข่ก็ได้
โอเค
โอ้ไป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 บัดนี้เข้าไปที่ตามเข้าไปนำกันว่าครอบครัวใด
โดย ไปว่าสีน้ำหน้า ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปรุ่นกันเนาะ ว่าทางเฮามาหาครอบครัวใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องทางสาวนวลก็บ่มีไม้กันสั่นเนาะก็ภาพก็สิบ่ชัดปานใดพ่อพี่น้องเอ้ยกระเดิงกระดางกระเดิงกระดางเนาะ โดยพ่อพี่น้องเอ้ย โดยตอนนี้ทางเฮาก็มาฮอดมาถึงเรือนชานเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้สมงามแท้นี่
อะไรสาวไร
แต่งตัวงามแท้นี่
สาวไร
เฮ้อ
โอ้เนาะ
เอาไปตัดอ้อยเพื่อจะตัด
โอ้ห้องน้ำห้องในเพิ่นแล้วเรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย
ดีเด้อสบายดีเด้ อ
ไปหาบ่อนนั่นนั่งแน่เด้อเอ้ยเด้อ
ไปเอาน้องนั่งปะ เอาไอ้นั่งนั่งที่มานั่งลูก นั่งอยู่ห้องนี่เป็นหยัง เออ
นั่งอยู่ตู้ก็ได้
ตู้ อยู่ได้นั่งอยู่นี่ก็
มานั่งอยู่เตียงก็ได้เตียงก็ได้
นั่งอยู่เตียงก็ได้นี่ ไปเจ้าเข้าไปนั่งเจ้าเทซอยเป็น
ฮะ
เจ้าเทถามเป็น
ถามหยัง
เอาแบบพาเพิ่นมาเลยนี่แหละเอาจงไป
ที่นั่นน่ะบ่นี่
คือว่าโทรหาอยู่ว่าฮอดสมพันธ์แล้วเจ้ามาทางไหนคนนั่งคือบ่เห็น
อ๋อคือ นี่
จะมาทางไหนคนนั่งอยู่คือบ่เห็น นี่นะนั่งในรถนี่
เอาบ่เห็นบ่ย่างมานี่นะ
บ่
นี่ลิลลี่
แม่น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 
ผู้นี้แหละ
ลิลลี่
นี่
โอ้อันนี้ว่าอัน
ไปแล้วแม่น
เจ้าส่งเฟซไป
แม่นแม่น
ผู้นี้แหละ ที่เพิ่นปิดใจค่ะ
อ่า
<laughs>
จำได้อยู่จำได้
ฮะ เออเห็นอ้ายแล้วล่ะก็บ่ยังคุยแล้วก็คนเนาะบ่ได้เห็นแต่โดนมาบัดนี้คือผู้จบผู้งามแท้
เอ อ สบายดีทั้งบ่าวลาวเพิ่นเด
อ่ะฮะเข้ามานั่ง้
สบายดีพี่
อพ่อ
เด้อ
น้องสบายดีเนาะ
พี่น้องเอ้ย อ่า
เจอกันนี่แหละมื้อนี้เฮาเนาะ
อ้ายเพิ่นเนาะ
โดยมาพ้อกันอยู่บ้าน
มีของฝากของต้อน
ดงมะแงว
<laughs> โดย
<laughs> มันดงมะแงวพี่น้องเอ้ย
มาเวียกมางานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะทันหันเนาะ
แม
คือ่ว่าพาทางอ้ายหนุ่มไทยเพิ่นมา
งามขึ้น ผู้สาวขึ้นไหม
แม่นบ่จื้อได้อยู่
ก็ได้มาเจอเพิ่นอีกเนาะมื้อนี้ก็ทาง่บ่าวลาวก็ได้มาเจอ
โดย แม น แม่น ไปจั่งใดก็เข้านำกันพู้นแหละเนาะไปโอ้ไปลมดินนำ
นี่
เนาะพอมาเห็นตัวจริงว่าซั่น
กันพ่อพี่น้องเอ้ย เออ
เป็นไงตัวจริงกับในคลิปคือกันอยู่บ่
คือการอยู่จำได้ทันทีล่ะคือ
เออจำได้ทันทีว่าซั่น
จำได้
โอ้โดยอักจะนั่งไอ้ใส่ลูกเต้าไปทางใดเบิดซั่น
อ่า
ผู้หนึ่งไปตัดอ้อย
ลูกอยู่เรือนและเต้าก็สิอยู่นำเพิ่นน่ะตั่ว
แม่นบ่
โดย
หมามเต้าบ่ <laughs>
อืมอื อๆๆๆ
เออ
ผู้หนึ่งเราไปตัดอ้อยผู้หนึ่งเราไปหลาน
อืมโอ้กระบะคอเสืออ้ายข้อยเด้ไอ้เอาออกไว้ลุ่มบ่ได้
เป็นหยัง
<laughs>
โอ้
หนักบ่
ย้านว่าคอเสือหนัก
หนักระเบิด
บ่เป็นหยังดอก
แม่นบ่บ่าวลาว
บ่เป็นหยังคนดังคนดังต้องเข้าใจ
บ่โอ้ข้อยละหนักคอเสือแล้วเนาะ
คนดังต้องเข้าใจ
โดยโดยเนาะต้องอ่ะเว้าหยอกเว้าใยกันไปพี่น้องเอ้ย
ขนาด
เลย
อืมอืมๆๆเป็นจั่งใดสาวใหม่อ๋อบ่แม่นเด้อเนาะ
เอ้าเจ้านี่ก็ได้เว้าไปแล้วบัดนี้
สาวหลายบ่ เออบ่ได้มาพ้อเพิ่นแต่โดนแล้วเนาะเนาะ
<laughs>
อืมๆๆ
มื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้
มา
เออมาแต่อันโรงหมอไปกวด
ไปกวดไผ
อ้าว
กวดเฮา
อื
เป็นหยังล่ะ
ม
ไปกวดเลยเพิ่นเว้าว่าอันอิหยังมันกล้ามเนื้ออักเสบนะเพราะว่าเจ็บแอวแต่โดนแล้ว
เออ เออๆๆ
อืม
เพิ่นถามว่าเจ็บแต่โดนแล้วบ่2-3มื้อเพิ่นไปกวดแล้วมันบ่แม่น2-3มื้อแม่นบ่
โดยโดย อื
ได้ 2 ปีแล้วนี่
โอ้
มอือๆๆ
เออเออๆ
โอ้มีของฝากของต้อนจะเบิ่งดูสมัยมีหยังแหน่อันน่ะโอ้ยเปลี่ยน
มาอีกแล้ว
สะ
เป็นชื่อ
สาว
เอื้อย
ลูกซะเนาะ
หลาย
หลายเอื้อยหลาย
โดย
อือๆๆ
อืม
อา
ข้าวนม
แม่น ขนุนเบิ่งดูขวดเบิ่งมีหยังแหน่เพิ่นซื้อมาฝากมาต้อนเนาะ
แม่น
อืม
มีหลายอย่างอยู่
หลาย ปลากระป๋องมีแก๊สมี
โดยไข่ซองแต๊ะ
ไข่ อืม
ซี้นเนาะ
อืม
อืมๆซื้อมาฝาก อืม
มาเยี่ยมมายามเนาะ
เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
บ่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เบิ่งคักๆดูหาเจ้าว่าเคยเห็นกันบ่จัก
เบิ่งคักๆดูในคลิปใน YouTube ก็บ่เคยเห็นบ่
บ่
เออ
แม่นบ่เลาเหรอคนดังทั่วโลก
เอ
อื
<laughs>
อ
มแม่นบ่
อ๋อ
เพิ่นนี่คนดังเดะเจ้าคือสิบ่เคยเห็นเนาะ
แม่นๆ
แม่นๆ
แม่นๆอะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย <chuckles> เป็นจั่งใดทางอ้ายเพิ่นมาเห็นบัดนี้รู้สึกว่าจั่งใด
รู้สึกก็ดีใจที่เห็นตัวจริงเพิ่น
โอ
ตัวจริง้เสียงจริง
แม่นแม่นเสียงจริงบ้าน
โดย
<laughs>
เพิ่นจริง
โดย
เออ
นั่นล่ะเขามาแรกๆก็ก็พยายามว่าจำได้ว่าหม้องนั้นเป็นหม้องนี้ตามที่คลิป
โอ
อ๋อ
ที่เคยได้ลงมานะที่พวกเพิ่นยูทูบเบอร์เคยมาถ่ายเพิ่น
้
จำได้ว่าหม้องเขามาเป็นหม้องนั้นก็จำได้แต่
โดย
โดยโดย
กี้ แต่ช่วงนั้นมันมีน้ำหลายน้ำช่วงแรกๆมัน
โดย
มันหน้าฝนเออ
จะมีน้ำ เข้ามาน้ำฝน
โดย
เที่ยวนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเติบอยู่
แม
ตามที่เห็นนะ
่นๆอืม
ก็คือหนึ่งแล้วก็มีการล้อม ที่เพิ่นนะแต่กี้บ่มี
เพิ่นเพิ่นได้ที่ใหม่แม่นบ่โอ
โดย
แต่ห้องน้ำแต่กี้ก็มันบ่มีบ่แม่นบ่แต่
้
บ่มีครับผม
กี้ทันได้มีเนาะ
อ๋อบัดนี้
ก็นั่นล่ะก็เห็นแม่นอยู่เพราะว่ามันจะโล่งไปเลยมันผมก็
อือๆๆ
ถามว่าติดตามมันทุกประกรณ์บ่ก็แรกๆน่ะติดตามอยู่แต่ว่าเช่นเรื่องห้องน้ำจังซี่ขอโทษที่ผมก็
อื
บ่ได้ติดตามว่าผู้ใดเฮ็ดให้เพิ่
ม
เออ
นนั่นนะก็ดีใจนำเพิ่นก็ดีแล้วที่มีคนมา
เออๆๆๆ
อ๋อโดย
ช่วย ก็ดีใจอีหลีนั่นล่ะเพราะว่ามันก็ถือว่าดีขึ้นนะมีคนมาช่วยมันก็ช่วยได้หลายอย่าง
แม่นๆๆ
โดย
คือว่ามื้อนี้เนาะที่ข้อยพาเพิ่นมามื้อนี้ก็คือเพิ่นนี่ก็เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีที่เคยให้ข้อย
แม่น
มามอบเงินเป็นคนแรกให้เจ้าเลย
โอ้
จำได้บ่
<chuckles>
โดย
ตั้งแต่บ่ทันมีไผมาให้เจ้า
เออ จนเพิ่นน้ำตาไหลออกเลยเนาะ
ที่เจ้าให้กอดข้อยจำได้บ่
โดย
อันนี้ก็คือเพิ่นเนาะเป็นคนแรกที่ว่ามาให้ข้อยเป็นสะพานบุญให้ก็คืออ้ายเพิ่น เพิ่น สงสารในครอบครัวของเจ้าที่เพิ่นเห็นในคือที่เพิ่นว่าอะไรอิหยังไปขุดอิหยังเนาะ
แม่น เป็นอันนั้นนะที่ว่า
ขุดสารดิน
หักสามดิน
แม่นนั่นล่ะเป็นเฮ็ด
อืม ให้ ข้อยอยากให้อ้ายเพิ่นปลงไมค์ทางกลางเด้ย้านบ่ได้ยินเสียงสาวไอ้สาวหลาย
บ่ให้อีกบ่มื้อนี้
เสียงเพิ่นเบาเนาะ
<laughs>
แม่นๆๆ
อย่าให้อีกได้มื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวผมมาใกล้ๆบ่
แม่นๆๆอันนี้แหละ
แม่นอยู่
หรือว่า
ได้ๆเนาะอันนี้ก็
ใกล้ๆก็ได้ยินกันแหละ
มาใกล้ๆจะได้ยิน
ถือว่าทางอ้ายที่เพิ่นมานี่บ่แม่นด้วยแบบผู้บ่าวผู้สาวเด้อพี่
โดย
โดยโดย
น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยทาง FC เราเพิ่น
โดยโดย
แม่น
เป็นมาในฐานะผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งที่ว่าให้ทางสาวบุญเป็นสะพานบุญให้
โดยแม่น
ครั้งแรกเลยที่มาหาสาวหลาย
อ
ที่ว่าเพิ่นืให้กอด
ม
โอ
ข้อยก็คือ้เพิ่นนี่แหละ
โดยโดยโดย
โดยโดย
เพิ่นก็เลยเห็นขุดอิหยังกบสารดินเพิ่นเห็นแล้วอีตนว่าซั่นเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้
แม่น
โอ
พอได้ช่วย้ใน
แม่น
แนวนั้นบ่
แม่นสารแบบนั้นอีหลีเลย
แม่น
โอ้ครับ
ที่เห็นแบบว่าเพราะว่าผมคิดว่าจนกว่าเพิ่นจะหาได้น่ะนะมันก็คงจะเมื่อยแล้วก็ลำบาก
โดย
โดย
น่ะนะ
โดย
ผมก็เลยคิดว่าโอ๊ยมันเป็นตายากก็เลยคิดอยากช่วยเพิ่น
แม่นแม่น
ให้เพิ่นแบบ
โดย
หายใจขึ้นน่ะนะผมเป็นคนจั่งซั้น
<chuckles>
ฟังแหน่เพิ่นเว้าสาวหลาย
โดย
อ๋อ
โดย
อันนี้มาแบบในฐานะแบบบ่แม่นผู้บ่าวผู้สาวเนาะ
บ
ครับบ่
เป็นพี่
่ใน
โดยโดย
เป็นน้องกันเนาะ
แม่นๆตั้งแต่แรกเลยผมก็บอกอยู่ว่า
แบบ ผู้ใหญ่ใจดีมาแบบให้ข้อยเป็นตัวแทนของเพิ่นหรือว่ามื้อนั้นสาวหลายก็ได้เงินจากเพิ่นเนาะ
โดยโดย
โดย
มื้อนั้นครั้งแรกเลยจากข้อยเพิ่นว่ายังบ่ทันมีไผมาให้เลยเป็นครั้งแรกเลยที่ให้มาให้มื้อนั้น
โอ้
เพิ่นก็ให้กอดข้อยได้มื้อนั้นดีใจ
แม่
เออดีใจ
หลายเพิ่นว่าบ่เคยได้เพิ่นว่า
กว่าจะได้เนาะ
บ่เคย
แม่น
อา
ได้เลยค่ะ
ตามจริงแล้วผมโทษทีตามจริงแล้วผม
โดย
เอาจ้างแบบ
ก็ดีใจเดะผมอยู่ทางคุณแบบที่เรียกว่าเห็นแบบเพิ่น
เห็นคลิปบ่
แม่นอยู่ในคลิปเพิ่นแบบ
ครับ
เออ ตื่นเต้นตันใจ
เพิ่นดีใจเพิ่นก็
โดย
พูดมาให้ผมก็ดีใจคือกัน
อา โดย
แม่นๆผู้ให้ก็ดีใจเนาะ
มีความสุขที่ได้
แม่น
แม่น
ก็คือว่าผมก็อยู่เบิ่งอยู่ทางคุณนั่นนะก็
แม่นๆ
แม่น
ท่าเบิ่งอยู่ว่าเออเพิ่นสิเป็นจั่งใดผมก็ถามสิถามเชียร์อยู่ว่าเพิ่นดีใจบ่
<chuckles>
บาดนี้เพิ่นก็ว่าดีใจจนร้องไห้พู้นล่ะ
เออ
<laughs> บาดก็ไปเบิ่งในคลิปก็อีหลีก็เออถือว่าดีอยู่
ทาง ทางสาวหลายนี่บ่อยากรู้บ่ว่าทางอ้ายเพิ่นนี่มาจากไสแล้วก็ชื่อจั่งใดทั้งที่เพิ่นบ่รู้จักเจ้าเพิ่นก็ยั่งให้เงินเจ้าหั้นนะ
แม น ถามเพิ่นแหน่จักหน่อย
<laughs>
ถามเพิ่นแหน่ว่าเพิ่นมา
เด้อ
ลองถามเพิ่นดูเนาะ
จากไส
ก็อันนี้ก็สิขออนุญาตถามเนาะ
โดย
ว่าอ้ายน่ะเป็นคนมาแต่ไส
อ๋อผมก็ที่จริงบ้านเกิด
โดย
บ้านเกิดคือที่จริงแล้วผมน่ะมาจากจังหวัดยโสธร
อืม
แต่ว่าเกิดหม้องเกิดอีหลีนั่นคือเกิดอยู่โรงพยาบาล จังหวัดอุบลเกิดอยู่จังหวัดอุบลแต่ว่าเป็นคนยโสธร
โดย
แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมก็ที่จริง ที่ ผมเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือว่าผมเป็นคนไทยแต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่สวิต ช่วงนี้ผมก็คือมาลางานมาเที่ยวนั่นล่ะมาเที่ยวมาหาผู้สาวนำจักหน่อย
<laughs>
นั่นล่ะก็เลยถือโอกาสมา
มาเปิดหูเปิดตาเนาะ
แม่นก็เลยมาเที่ยวลาวนี่ล่ะผู้
เออ
ได้โอกาสก็เลยอยากมาหา
สาวที่
อืม
ทางมาเยี่ยมทางสาวหลายนำเพราะ
แม่นแม่นนั่น
อืม
ว่าเพิ่นเคยช่วยมา
แม
แม่
่
ถึง
นก็เลย
น ๆ
สิบ่แม่น
อยากเห็นตัวจริงนั่นนะ จุดประสงค์น่ะ
<chuckles>
เห็นตัวจริงก็คือเห็นนั่นแหละเนาะเรือนชานก็บ่มีอยู่
โดย
ครับ
โดย
แต่ว่าห้องน้ำก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาช่วยเหลือห้องน้ำแล้วก็เพิ่นก็ช่วยเหลือน้องสร้างแหน่
ครับ อืมครับครับ
จากกะดินดอนนำบ่
โดยแล้วก็ดินดอนแล้วเพิ่นช่วยเหลือ
ครับ สำหรับผมก็เป็นสิ่งที่ดีที่มีคนเข้ามาช่วยอีหลีพวกผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่
แม่น ช่วยเพิ่น
เข้ามาช่วยอั่น คนที่ว่ายากจนจั่งซี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีเพราะว่าช่
แม่นแม่น
โดย
วยกันไปนั่นน่ะมีหลายคนก็แฮ่งดี
โดย
โดย
เพราะว่ามันจะ
โดย
โดย
ได้หลายอย่างเพิ่นช่วยกันไปก็ดีดีดีใจนำ
แม่นครับแม่น
แม่น
อยู่อีหลี
โดย
ผมก็เฮ็ดพอผมเฮ็ดได้น่ะคือเล็กๆน้อยๆดอกแต่ว่าก็
<chuckles>
ก็
พอช่วยหายใจได้แค่นั้นน่ะที่ผมคิด
ครับ
ต่อไปตามที่ผมเป็นก็โอเคคนอื่นมาช่วยดี
โดย
ดีมากดีมากอีหลี
โดย ช่วยกันผู้ละเล็กละน้อยเนาะ
แม่นๆๆ
โดย
ทีละเล็กน้อยมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ก็ถือว่าพออยู่ได้อยู่บัดนี้
<laughs> โดย
โดย
แต่ว่าผมบ่รู้ว่าหลังคาได้
โดย
เฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดผมยังบ่รู้เรื่องที่ว่าแต่ก่อนนั่นแหม
หลังคายังแม่นบ่เอ่ยเออ
อ๋อยังบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าคือว่ามันรั่วจักหน่อยอยู่ช่วงฝนตกน่ะผมก็จำได้อยู่เห็นอยู่
โดย
อืม
ครับๆ
<chuckles>
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหลังคาเลย
อื
อืม
ม
อืม
อืมบักหล้า
นั่น
<chuckles> ลูกเพิ่นเนาะ
ลูกชายหล้าเพิ่นอา
โดยลูกสลาเอา
พวกขนมก็นั่งกิน
ไปแบ่งน้องกิน
เออไว้ไปแบ่งหมู่กินนะลูกเด้อแม่
ขนมก่อนแหล้ว
เพื่อเอา
คุยเวียกเด้อลูกเด้อ
<laughs> อา
ไปแบ่งน้องกินไป
ไปแบ่งกันเด้อโอเค
เอาไปแบ่งน้องกินเด้อ
ลูกชายเพิ่น ว่า
ช่วงมันหั้นก็ ได้เอาอันเงินมาให้ก็พอดีเอาอันนี้ไปโรงหมอเนาะเราก็ยืมเงินเพิ่นไปหั้นนะ
อ๋อ อ๋อพอดีถูกช่วงนั้นก็พอดีได้เงินมาแทนหนี้นำ
โดยคันบ่ได้อันเงินทางอัน อ้ายมาให้ก็บ่จักแนวแล้วหมู่ออกขี้ดอก
<chuckles> อืม
อืม
ยืมหมู่ออกดอกหมู่ออกหยังบ่จักแนวเฮ็ดแล้วเนาะนั่งคิด
อืม
โดย
คิดหาทางก็บ่พ้อคันอาศัยไปเฮ็ดงงเฮ็ดงานก็ได้เดือนละล้านแบบนี้
อืม
มาพอได้ใช้หนี้ใช้สินซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่
อืม
อืม
ซื้อกินไปประจำวันแหน่แบบนี้หั้นนะ
โดย
แต่ปัจจุบันมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วมีทาง FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายคนมาเข้ามาช่วย
อ๋ออ๋อ
แบบนี้ ข้าวน้ำทำปลาก็บ่ได้ซื้อแล้วแบบนี้
อื
แต่กี้ยืนได้ขาเดียว
ม
โอ
คุมื้อนี้
้
ได้สองขาแล้ว
อืม
เออ
เต็มสองขาแล้ว
ก็ต้องแบบว่าดีใจนำเด้อ
โดยๆดีใจนำซะเนาะ อา
เนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหลายๆคนเนาะหลายๆช่องเข้ามา
โดย โดย
ก็เลยเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นหลายว่าซั้นซะ
อืม
แม่นๆ
เราก็ดีใจนำเพิ่น
อืม ป่านนี้อั่นผู้ใหญ่ใจดีคนอื่นเจ้าเคยเห็นเขาเจ้าบ่เป็นผู้จั่งใด เคยเป็นบ่บ่เคยเห็นบ่อ๋อ
บ่ บ่เคยเห็น
นี่ล่ะบางทีก็เป็นคนลักษณะคือผมนี่ล่ะคล้ายกับว่าเขาเจ้าส่วนมากก็อยู่ต่างประเทศเนาะเขาเจ้าก็มีแบบที่ว่าพอกินพออยู่
<chuckles> โดย
เขาเจ้าก็เห็นแล้วผู้ใดสงสารเขาเจ้าก็
โดย
ค่อยช่วยจั่งซั้นนะ
โอ
ก็คือผมนี่ล่ะ
้เออๆ
เขาเจ้าก็ได้ ก็ ดีดีที่มีคนช่วยดีดีขึ้นหลาย
ดีใจนำเนาะ
โดย
ครับ อืม
<laughs> จั่งใดน้อ
เป็นจั่งใด
ตื่นเต้นแรงบ่
คือจั่งโอ้
โอ
ดีใจเห็นอ้ายมาเห็นนำ
้ ดีใจ อา
โอ้
ต่างคน
นี่ก็ดีใจคือกันดีใจคือกันเห็น
ต่างดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เห็น
ดีใจนำเพิ่นเราก็ได้
อา
อืม
ดีใจนำเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมมายามเนาะบ่อนใดเพิ่นเคยได้มาให้เราได้มาช่วยเพิ่นก็อยากมาเบิ่งเพิ่นว่าถึง
โดย
เดี๋ยว
อืม
สิบ่
เบิ่งกับตาเนาะ
แม่อยากมาเห็นกับตาว่าซั้นซะ
แม่น
<coughs>
แม่น
เพิ่นว่าถึงสิบ่หลายก็เพิ่นมีน้ำใจเข้ามายื่นช่วยเราก็ถือว่า
โอ
ตอนนั้นมั้นลำบากเหลือเกินหั้นนะฝนก็
ยแม่น มี
โดย
ตกเพิ่นก็ไปหาขุดกก
คนมาเยี่ยมมายามก็สาธุละโดย
รากไม้มาขายว่าซั้น
อา
จักมื้อใดสิพออั่นแสน
<chuckles>
เออขุด
ไป ลางมื้อก็ได้2-3โลแบบนี้
กิโลเท่าใดขายตอน
โลหนึ่ง13,000
โอ้
โลหนึ่ง13,000กีบ
ได้เงิน30,000ก็ไปซื้อข้าวแต่เช้า
อืม
เออ ๆ ๆ ๆ
ซื้อกับข้าวมาไว้ให้ลูกก็10
อืม
ยกไปเนาะ
คือ 10,000นี่บ่ได้หลายนะสมมุติเนาะซุมื้อนี้
บ่หลายแล้วบ่พอฮอดข้าวเนาะ
คล้ายๆว่ามันบ่มีทางออกทางเข้าจั่งซี้นะว่าซี้
ข้าวกิโลหนึ่งโล 15,000พู้น
จำเป็นก็ต้องหาคือว่าแหละ
ไป เราไปซื้ออันปลาทูแหละได้10,000หั้นก็ได้อยู่3โตมาให้ข้าวแก้วกิน
อืม อื
อืม
ม
แต่สำหรับแม่หั้น บ่ได้สู่กินดอก
ให้แต่ลูก
โดยมีแต่ลูกแต่ปัจจุบันคุมื้อนี้ก็
อ๋อ
มีอยู่มีกินแล้วก็แบบการของเรามันชินเคยอดเคยอันนั้นมาแล้วหั้นนะมันชินแล้วก็บางเทื่อก็12โมงแล้วจั่งได้กิน
อ๋อ อ๋อ
แต่แบบนี้ตอนแลงก็ลางมื้อก็บ่ได้กินลางมื้อก็กินแบบนี้
อ๋อ
มันมีพออยู่พอกินแล้วแต่เป็นแนวใดจั่งว่าได้กินมื้อละคาบสองคาบแต่ว่ามันชินแล้วนี่
โดย โดย
มันชินกับการอยู่การกินแล้วไป
แม่น ๆ ๆ
ดีเนาะเพิ่นบอกจั่งซี้แล้วเราก็ชื่นใจขึ้นเนาะ
โดย
แสดงว่าแต่
โดยโดย
<chuckles>
กี้เพิ่นก็แบบถือว่าลำบากจักหน่อยที่ซุมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายคน
โดยโดย
มาช่วยก็พอดีได้อยู่กินแล้วก็ดีใจ
ดีใจนำเนาะ
โดย
แม่นครับ
โดย
ก็ดีแล้วดีแล้ว
พอได้มื่นตาอ้าปากเนาะ
ก็ขอให้ แม่น
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีผู้อั่นช่วยเหลือได้ช่วยเหลือเพิ่นต่อไป
โดยๆ
โดยโดย
<chuckles>
ก็ขอให้แต่เพิ่นพ้อสิ่งดีๆเนาะ
แม่นจั่งใดก็สู้สู้
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าพวกเราหรือว่าพวกผมหรือว่าพวกทุกคนนั่นล่ะก็มีแต่หวังดีหวังร้ายต่ออยู่แล้ว
โดย แม่นก็ให้กำลังใจมาตลอดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นครับแม่น อืม
ทางบ่าวลาวเรานี่บ่ปากหยังเลยบ
น้
่
อ ทางนี้
เออ
เฮ็ดนั่ง
เงียบแท้
แปลก
ขะเม้า
อันนี้
อยู่ตามปกติเพิ่น
ยืนเบิ่ง
อึ้งบ่
จะเว้าเก่งกว่านี้เนาะ
อยู่
ฟังฟัง
โอ
เออฟัง
เป็นผู้รับฟัง
้
เจ้าก็บ่อยากไปนั่งเฮียงเพิ่นแหน่บ่จักหน่อย
เออ
โดย
ไอ้เดี๋ยวสิถามอ้ายอ้ายมาเห็นสภาพแบบนี้แหละคิดย้อนไปในบ้านอ้ายนี่ประมาณกี่ปีที่ผ่านมาอ้าย
ก็ประมาณมันก็ที่จริงแล้วมันก็ ซุมื้อนี้ก็คือบางบ้านนะมันก็จะถือว่าเป็น เป็นหลังที่แข็งแรงแล้วนะมันก็เปรียบเทียบมันก็ คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะคือแบบหลังมันจะเป็นลักษณะคล้ายกันหมดนะ
โอ
ก็คือมันจะเปรียบเทียบมันก็ลำบากแต่ก็ถ้าเปรียบเทียบมันก็ประมาณ
้
10หรือ20ปี
อ๋อ
ประมาณนั้นล่ะครับแต่ว่า
10 หรือ20ปีย้อนกลับไป
แม่น แม่นแม่นเพราะว่าเมืองไทยก็แต่กี้ก็เป็นจั่งซี้แหละตามหมู่บ้านหมู่บ้าน
ครับครับครับแม่น
ผมคือกัน แต่ว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันหมด คือว่าจะบ่มีหลังที่แข็งแรงแต่ว่าซุมื้อนี้คือจั่งเหลียวไปทางพู้น
โดย
ทางพี่บางหลังมันก็แข็งแรงน่ะนะมันก็เปรียบเทียบกันบ่กันปานใด
ครับ
แต่ว่าเป็นจั่งซี้ก็คือ30ปีนั่นล่ะหลังจั่งซี้นั่นน่ะ
ครับ อ๋อ
ที่ว่าบ่ค่อยอันนั้นก็เป็นมีฝาผนังจั่งซี้คือกันล่ะสมัยก่อนน่ะ
อืม
ครับ
ทางบ้านผม
โดย
ถือว่าบ้านเรานี่ล่าช้าขนาดเนาะ
ก็ล่าช้าจักหน่อยอยู่มันก็เราก็ไปตามอันนั้นล่ะความเจริญของมันเราจะ
<laughs> อา
ครับ
โดย
เฮ็ดไวกว่านั้นมันก็เป็นไปบ่ได้
แม่นมันก็มีคนมีแล้วก็คนบ่มี
มันก็คือจักหน่อยก็ แม่นแม่นก็ค่อยไปนั่นล่ะประเทศไทยคือกันล่ะแต่กี้ก็บ่เจริญแต่ว่าช่วงนี้เขาก็เจริญขึ้นจักหน่อย
แม่น
แล้วก็ถามว่าเจริญขึ้นส่ำประเทศนอกบ่ก็ยัง
โดย
บ่สู้เขา
โอ
ก็บ่เป็นหยังเราก็แบบประเทศไทยนี่เขาก็ค่อยขยับไป
้โดย
คือเมืองนอกเขาคือจั่งประเทศสวิสจั่งซี้เขาก็คือถือว่าเจริญเลยล่ะ แล้วเมืองลาวเราก็คืออั่นกำลังไปสู่เมือง
โดย
โอ
ไทยจั่งซี้นะ
้ครับครับ ประเทศนอกนี่เจริญกว่านี้แม่นบ่
แม่นครับเจริญกว่านี้
เจริญกว่าไทยอีก
โอ๊ยเจริญกว่าไทยอีกหลายเท่า
ครับ
การ
โอ้
โอ
พัฒนาการเขานี่คือคนละแบบเลย
้
ครับ
มันก็ไปตามระบบเราจะเฮ็ดไวมันก็เป็นไปบ่ได้
อ๋อ
มันก็คือขึ้นกับการพัฒนานั่นล่ะ การพัฒนาก็คือการเสียภาษีของชาวบ้านราษฎรนี่ล่ะ
แม่นแม่น
ก็ อยู่พู้นเสียหลายภาษีน่ะเขาถึงพัฒนาประเทศเขาได้
โอ
เรานี่เป็นอั่นคนเฮ็ดเวียก
้
ส่วนหนึ่งเราเสียภาษีให้รัฐบาล
ครับ
รัฐบาลก็เอาเงินส่วนนั้นที่เสียภาษีของทุกๆคนไปพัฒนา อั่นประเทศ มันก็เลยเจริญขึ้นนะครับจะเป็นลักษณะนั้น แต่ว่าอั่นเมืองลาวนี่ก็ยังกำลัง
อ๋อ
บ่ต้องไปคิดหยังหลายดอกครับเพราะว่า
ครับครับครับ กำลังเนาะ
แม่นกำลังเพิ่นก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนั่นล่ะผมก็บ่ห่วงปานใดเพราะว่าก็
โดยโดย
ไปตามสถานการณ์ของไผของลาวเนาะ
ครับครับ
วิถีของไผของมันว่าซั้นซะ
แม
มัน่สิไปนั่นใส่กันก็บ่ได้อีกเนาะ
น
แม่นๆๆๆก็ไปตามอันนั้นล่ะตามระบบ
แม่นแม่นไปตามระบบ
อา
<chuckles>
คือลาวนี่มันสิออกธรรมชาติหลาย
แม่น
แม่นธรรมชาติคัก <laughs> มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนามีแต่ป่าแต่ดอน
อืม แต่ผมว่าก็ดีเดะเพราะว่าส่วนหนึ่งดีเพราะว่าคือจั่งเมืองไทยนี่เห็นบ่ปัจจุบันนี้
แม่นบ่
คือจั่งพวกกบพวกหยังน่ะสมัยก่อนนี่บ่อึด แต่ซุมื้อนี้หายาก
เออ
แต่ว่าคือจั่งผมได้ยินว่าทางเมืองลาวมันก็ยังอั่นพอหาได้อยู่นะก็แสดงว่า
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
มันก็แสดงว่าการอั่นที่
แม่น
ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
แม่น
แม่นการ ทางธรรมชาติจะดีกว่า
โดย
นั่นล่ะ สิ่งนี้มันดีเห็นบ่ อั่นพัฒนาหลายขึ้นก็บ่ดีอยู่ธรรมชาติบางทีมันก็ดีดีอย่างเสียอย่างนั่นนะผมว่า
อืมดีดีคนละแบบละอย่างเนาะ
แม่นดีคนละแบบครับอืม
โดย
ปุ๊บแล้วพวกคนเขาก็มักเดะแบบธรรมชาติจั่งซี้ของเมืองลาวเขาจะมาเบิ่งลักษณะนั้นนะ
อืม
แม่นแม่น
โดย
ครับ
เป็นจั่งใดปากบ่เว้าบ่ออกเว้าบ่นั่นเลยบ่สาวหลาย
ฮะ <chuckles> เออ ฟังอย่างเดียวเพิ่น
นั่งฟัง
นั่งฟังเลย
ฟังอ้ายเว้า
อา <chuckles>
ฟังอ้ายเว้า
ยิ้มอย่างเดียว ดีใจแรงเนาะ
ฟังเพิ่นเว้า
<chuckles> โดย ๆ
ทางสาวหลายก็เว้าบ่ออกมีแต่ยิ้มเพิ่นน่ะฟังอ้ายเพิ่นเว้าเนาะ
<laughs> มีแต่ยิ้มอย่างเดียวเนาะ
ฟังอ้ายเว้าอยู่
เออ
โดยเห็นเพิ่นมาเยี่ยมยามสิดีใจหลายบ่
ดีใจ
คิดบ่มาก่อนว่าสิได้พ้อเพิ่นผู้ที่ว่าเขามาช่วยเราเป็นคนแรกหั้นนะ
บ่เคยคิด
โอ้
บ่เคยคิดว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามน้องแบบนี้
เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ฝันเลย
บ่
โอ้
<laughs>
<laughs> บ่โลมาเลยว่าติ
เออ
เลย
อือ
มาแบบเซอร์ไพรส์ได้บ่
โดยแบบเพิ่นมาแบบเซอร์ไพรส์เลยแบบว่า
เออก็ยังดีเพิ่นพ้อเพิ่นเนาะ
เฮ็ดอิหยังก็บ่ถูก
ตั้งตัวบ่ทันเลย
โดยตั้งตัวบ่ทันเฮ็ดหยังก็บ่ถูกแบบว่าปลื้มเลยปลื้มใจบ่ได้ <laughs>
เว้าบ่ออกบอกบ่ถูก <chuckles>
บ่ได้แบบ
อา
นั่งฟังอ้ายเว้า
ตื้นตันแบบบ่รู้จักคำสิเว้าบัดนี้
เออ
โดย
อ๋อ
รู้จัก
จั่งซั้นเราก็มีแต่สิขอตัว่ลาแล้วบัดนี้เนาะ
แม นแม่นๆ
ทางสาวหลายเพิ่นก็ ทางอ้ายเพิ่นซื้อของมาฝากมาต้อนมาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
อันนี้ก็สิใจดีเด้ชื่ออะไรก็
ผมชื่อเจเด็ดครับผมชื่อเจเด็ดครับเจเด็ด
ซื้ออ้ายจะเด็ด
อ้ายจะเด็ดเนาะที่ซื้อของฝากของต้อนมันหยังรวมหลายพันมากมาฝากน้องตอนน้องมันดีใจที่อ้ายมาเยี่ยมมายามน้องเพราะว่า น้องเองก็อยากเห็นตัวจริงของอ้ายคือกันได้ยินแต่สาวบุญเว้า
อ๋อครับครับ
โดยเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มาเห็นตัวจริงของอ้ายแล้ว น้องก็ดีใจ
โดย
ปลื้ม แบบเว้าอิหยังก็บ่ออกเลย
โดยโดย
ขอขอบบุญขอบคุณขอให้อ้ายมั่งมีเด้อขอให้เจริญ สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี มาให้น้องส่ำใดขอให้ไหลคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดย
<chuckles>
เราก็ตื้นตันนำเพิ่นเดะ
อืม แม่นๆๆ
เราก็บ่คิดคือกันเดะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่สิได้มาเยี่ยมยาม
โดย
แม
ก็เพิ่นก็บ่ได้คิดมาก่อนอีกว่าเพิ่นสิอยากมาเยี่ยมมายามเนาะ
่น เออ <chuckles>
มีแต่เพิ่นสิมาแบบทางนั้นแล้วก็บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากมาว่าซี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเคยให้เราเป็นสะพานบุญให้ก็อยากมาเยี่ยมเบิ่งว่าอยากมาเห็นอันตัวจริงว่าซั้นซะแล้วก็อยากมาเบิ่งสภาพแวดล้อมหรือว่าเรือนชานของเพิ่นก็แม่น
ตัวจริงภายในครอบครัวอา
โดย
มาเห็นแล้วเราก็มีแต่สิขอตัวกลับแล้วบัดนี้
แม่น
แม่น
เนาะ
สิได้อำลาพาจากแล้วบัดนี้
สิได้อำลาพาจากกันแล้วเด้อบัดนี้
แม่น ๆ
จั่งซั้นก็สิขอตัวลาเด้อสาวหลายเอ้ย
โดย
เนาะ
ได้กลับได้บัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
โดย
<laughs>
จั่งใดก็สู้สู้ชีวิตต่อไปอีกเนาะ โดย
โดยสบายด
สบายดีสบายดี
ี
โดย
ครับผมครับสบายดี
โดยก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนก็คือทางเราก็พาทางอ้ายหนุ่มไทยเพิ่นมาเยี่ยมมายามครอบครัวเอื้อยดายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มานี่ก็ได้โอ้ได้ลมแล้วก็ทางเอื้อยดายก็ตื่นเต้นตันใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ดีมกดีใจเพิ่นว่า บ่คาดคิดเนาะว่าอ้ายเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามฮอดเรือนฮอดซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ทางเราก็ดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเรือนซานลานเป็นเพิ่นก็มีคนต่อเติมให้ แล้วก็มีห้องน้ำห้องในเนาะ ก็คือว่าดีขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ทางเราก็สิได้อำลาพาจากทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่เราโอ้ลมแล้วก็พูดคุยกันเนาะ โดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี